ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ในโลกธาตุนี้เต็มไปด้วยจิตวิญญาณทั้งนั้น ถ้าโยมไม่มีภูมิต้านทาน มันก็จะอยู่ยาก ถ้าโยมมีภูมิต้านทาน มันเจริญเมตตา อโหสิกรรม ขอขมา เจริญภาวนาอยู่เป็นประจำ บุญกุศลเหล่านี้มันจะคอยปกป้องคุ้มครอง ไม่ให้เรานั้นไปอยู่ในที่เสี่ยง แม้ว่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงก็ดี บุญนั้นก็จะคุ้มครองได้ ตอนนี้นรกภูมิมันกำลังแตก มันกำลังร้าว ที่ดวงจิตวิญญาณทั้งหลายมันได้ส่งผลตามมา อาฆาตราวี ให้เกิดเภทภัยอันตรายต่อมนุษย์ในหลายๆด้าน พวกมนุษย์ที่ยังไม่รู้จักรู้ร้อน รู้หนาว ที่ไม่มีสารณะเป็นเครื่องยึด ก็เรียกว่ารอวันตาย เมื่อว่าถึงความเจ็บป่วยเจ็บไข้แล้ว ว่าถึงความตายแล้ว ถึงจะมาพึ่งศาสนา มันก็ไม่ทันการแล้ว ฉะนั้นจงเจริญภาวนาอยู่เป็นประจำ บุญกุศลเหล่านี้มันจะคอยปกป้องคุ้มครองโยมเอง การระลึกถึงความตายอยู่บ่อยๆ จะทำให้เรามีสติ ไม่ว่าเราจะหดหู่เศร้าหมอง ขาดกำลังใจอย่างไร เมื่อเราระลึกถึงความตายแล้ว ไอ้โลภ โกรธ หลง มันก็จะบรรเทาลงทันที เป็นธรรมชาติของมัน มันเป็นของแก้กันได้ดี เมื่อเราไม่ได้ตายด้วยโรคที่มันเป็นอยู่ในขณะนี้ก็ดี เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็ต้องตาย ก็จะเห็นว่าในโลกนี้ในสังคมนี้ มันพึ่งพาอะไรไม่ได้อีก ควรเอาพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งพา เป็นสรณะ เอาบุญกุศลนี้หล่อเลี้ยงลมหายใจเสีย ไม่งั้นโยมจะไม่มีโอกาสที่จะหายใจ จำคำฉันไว้ แล้วที่โยมเห็นนี้มันไม่ใช่ของเล่นแล้ว มันเป็นการมาตัดคร่าชีวิต ฉันถามโยมว่าโยมมีความมั่นคงในพระรัตนตรัยแค่ไหน ถ้าโยมไม่มั่นคงในพระรัตนตรัย ยังไม่มั่นคงมากพอ เรียกภูมิต้านทานโยมก็ยังมีโอกาสที่จะเสี่ยงอยู่ เพราะความตายของเขานั้นไร้เสียงไร้กลิ่น ไร้รูปไร้นาม ที่ฉันเคยบอกว่าโรคนี้มันมีวันสิ้นสุดก็จริง แต่ที่สิ้นสุดของมัน เมื่อพันนี้มันมา มันมีพันอื่นมาอีก เขาบอกว่าในโลกธาตุนี้เต็มไปด้วยจิตวิญญาณทั้งนั้น ดังนั้นถ้าโยมไม่มีภูมิต้านทาน มันก็จะอยู่ยาก ถ้าโยมมีภูมิต้านทาน มันเจริญเมตตา อโหสิกรรม ขอขมากรรม เจริญภาวนาอยู่เป็นประจำ บุญกุศลเหล่านี้มันจะคอยปกป้องคุ้มครอง ไม่ให้เรานั้นไปอยู่ในที่เสี่ยง แม้ว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงก็ดี บุญนั้นก็จะยังคุ้มครองได้ ดังนั้นเมื่อเรายังอยู่ในโลกอยู่ บุญกุศลนั้นมันจึงจำเป็นอย่างยิ่ง โรคนี้คนบวชพระตายไหม แม่ชีตายไหม คนรวยตายหรือเปล่า หรือเลือกแต่คนจน มันเลือกหรือเปล่า นี่เขาเรียกว่าความยุติธรรมของกรรม นี่มันมีความยุติธรรมอย่างนี้ เมื่อมันไม่เลือกหน้าว่าพระอินทร์พระพรหมตายกันได้ทั้งหมด ดังนั้นที่มันจะเสมอภาคได้ก็คือศีลธรรม ถ้าโยมไม่กู้ศีลธรรมให้จิตวิญญาณเรากลับขึ้นมา นรกอบายภูมิในจิตวิญญาณในวิบากกรรม ในอดีตที่เราเคยทำไว้ ล่วงไว้ ไปเบียดเบียนไว้ มันจะส่งผลในทางโรคภัยไข้เจ็บ ทางใดทางหนึ่ง แล้วถ้าเราไม่สร้างภูมิคุ้มกัน ไม่ปิดไม่ป้องกัน ถามว่าจะอยู่รอดได้หรือเปล่า อย่าเพิ่งเป็นห่วงใคร เป็นห่วงตัวเองให้ได้เสียก่อน ถ้าโยมมีภูมิต้านทานดีแล้ว เช่นบุญกุศล เราค่อยแผ่เมตตากุศลออกไป ให้ลูกหลานเราได้ คำถาม ขอถามต่อจากที่หลวงปู่พูดถึงเรื่องโรคระบาด คือเราอยู่ในเมืองพุทธ แต่ตอนนี้โรคมันลามเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ หลวงปู่ ประเทศเขารับรองให้เราหรือยังล่ะ โยมแค่ไปนับถือไม่ใช่เหรอ ถ้าเป็นเมืองพุทธจริง ต้องไม่มีศาสนาอื่นเลย นี่ยังมีศาสนานั่นศาสนานี่ มีลัทธินั่นลัทธินี่ โยมไม่ได้เป็นชาวพุทธอย่างเดียว โยมกำลังหลงเข้าใจผิดแล้ว ที่ว่าคำว่าพุทธนี่ คือเรามีศรัทธาเข้าใจไหม ไม่ได้อยู่ในทะเบียนบ้านโยมไม่ใช่เหรอ จะบอกว่าอยู่ในเมืองพุทธไม่ใช่ ถ้าตัวเราเป็นพุทธน่ะ อาจจะใช่เข้าใจไหม แล้วตัวลัทธินอกศาสนายังมีอีกตั้งมาก บางคนบอกว่าเป็นพุทธก็จริง แต่ยังไม่เข้าถึงพุทธ คำว่าพุทธที่แท้จริงคืออะไร พุทธศาสนาเขาให้มาประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้มาพิสูจน์ เช่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ได้ทิ้งธรรมทางเดินไว้ ถ้าใครอยากจะพ้นทุกข์ ท่านให้มาพิสูจน์ ก็คือลงมือปฏิบัติ นั้นการว่าเราเป็นชาวพุทธจริงอยู่ มันยังไม่ได้พุทธทั้งหมด ในสยามนี้เป็นความเสรีแห่งการนับถือศาสนา แห่งความเชื่อความศรัทธา แต่ที่ฉันจะบอกว่าไม่ได้บอกว่าคนที่นับถือศาสนาพุทธนั้นจะไม่ตายแต่ว่าบุคคลใดที่นับถือศาสนาพุทธนี้จะมีภัยน้อยที่สุดนั่นเองแล้วถ้าใครเข้าถึงหัวใจของศาสนาคืออะไรคือรู้จักหัวใจไหมที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสบอกไว้ในวันสำคัญหัวใจของศาสนาก็คือหมั่นทำความดีให้ถึงพร้อมทำจิตให้ขาวรอบไม่ทำบาปทั้งปวงแล้วลองพิจารณาดูสิว่าเราทำความดีถึงพร้อมหรือยังถึงพร้อมในทานศีลภาวนาตั้งมั่นดีแล้วหรือยังจิตเราได้ขาวรอบสะอาดแล้วหรือยังยังมีอกุศลปนเปื้อนไหมไอ้คำว่าอกุศลนี้แลคือรอยแตกร้าวคือช่องว่างที่มันยังมีอยู่ยังมีวิญญาณอยู่ การไม่ทำบาปทั้งปวงมันเป็นอย่างไร คำว่าบาปกรรมชั่วมันทำได้ทางกาย วาจาทางใจและจิตใจเรายังคิดชั่วอยู่มันก็ยังเป็นบาปอยู่ยังเป็นวาจาทุจริตอยู่อย่างที่ฉันบอกไป การที่เรามาอบรมบ่มจิตนี้เพื่อละอกุศลเหล่านี้ก็เพื่อให้ได้หัวใจของพระพุทธศาสนาเพื่อจะเข้าถึงในพระรัตนตรัยเข้าถึงกระแสแห่งความดี เมื่อเรามีกระแสเหล่านี้มันจะไปปรับธาตุขันธ์เราไปเป็นภูมิต้านทานเพื่อไปปิดอบายภูมิหากไม่อย่างนั้นแล้วไอ้ดวงจิตวิญญาณทั้งหลายตอนนี้นรกภูมิมันกำลังแตกมันกำลังร้าวที่ดวงวิญญาณทั้งหลายมันได้ส่งผลตามมาอาฆาตราวีให้เกิดเภทภัยอันตรายต่อมนุษย์ในหลายๆด้าน พวกมนุษย์ที่มันยังไม่รู้จักรู้ร้อนรู้หนาวที่ไม่มีสรณะเป็นเครื่องยึดก็เรียกว่ารอวันตาย เมื่อว่าถึงความเจ็บป่วยเจ็บไข้แล้วว่าถึงความตายแล้วถึงจะมาพึ่งพาศาสนาก็ไม่ทันการแล้วเข้าใจไหม น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์และขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาและเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์และหวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับประโยชน์ข้อคิดจากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ